หลายคนเคยได้ยินเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะวัคซีนไฟเซอร์ก็มีข้อกังวลและถามมากันเยอะมากนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง หก สิ่งที่ต้องรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิด มาพบกันฝากกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ วันนี้พบกับหมอรัศภูมิใน Beauty Talk Channel ในเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนโควิดครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนโควิดนั้น จะเกิดขึ้นกับวัคซีนในกลุ่มที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งปัจจุบันจะมีด้วยกันสองชนิดนะครับ ก็คือวัคซีนไฟเซอร์และวัคซีนโมเดอร์นานั่นเอง ข้อสองนะครับ การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมักจะเกิดตามหลังการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาโดยจะพบในเข็มที่สองมากกว่าเข็มที่หนึ่ง แต่ในอนาคตเมื่อมีการฉีดเข็มที่สามหรือมีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะเกิดเข็มที่สี่และเข็มที่ห้า เชื่อว่าอุบัติการณ์ตรงนี้น่าจะมากขึ้นในเข็มถัดๆไปครับ ส่วนใหญ่คนที่มีโอกาสจะเกิดสูงมากกว่าคนกลุ่มอื่นก็คือในผู้ชายอายุน้อยคืออายุ สิบสองถึงสามสิบ ปี โดยเฉพาะในช่วง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปีนั้นโอกาสเจอสูงสุดครับ อุบัติการณ์ในการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ถ้าพูดถึงทุกช่วงอายุนะครับ มีโอกาสจะเกิดประมาณ สิบสองถึงสิบหก คน ในคนที่ฉีด หนึ่ง ล้านคนครับ ถ้านับอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี โอกาสที่จะเกิดนั้นสูงขึ้นนะครับ ก็คือประมาณ หกสิบ คน ในคนที่ฉีด หนึ่ง ล้านคนครับ โดยจะพบว่าโอกาสเกิดของวัคซีนโมเดอร์นาจะมากกว่าวัคซีนไฟเซอร์ สองจุดห้า เท่าครับ ข้อที่ห้านะครับ อาการของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับ มีอาการอะไรบ้าง เช่น มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก ใจสั่น ใจเต้นเร็ว ใจเต้นไม่สม่ำเสมอ มีอาการเหนื่อย ถ้ายิ่งนอนราบนะครับ จะเหนื่อยมากกว่านั่งตรง โดยทั่วไปอาการมักจะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงห้า วัน และมักไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ครับ ถ้ามีอาการอย่างที่ว่านะครับ แนะนำให้รีบไปพบแพทย์ครับ ข้อที่หก ข้อสุดท้ายนะครับ อาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมักจะเป็นไม่รุนแรง และหายได้ภายใน สองถึงสาม วัน และส่วนมากจะหายได้ไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ มีน้อยรายที่จะเกิดอาการขั้นรุนแรงครับ ทราบแล้วนะครับว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เกิดจากวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานั้นมีอาการอย่างไรบ้างนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นคลิปไว้สำหรับเป็นข้อดูแล้วก็การปฏิบัติตัวนะครับ ว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร และมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะครับ แต่อย่างไรนะครับ อย่างที่บอกอุบัติการณ์การเกิดเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณ สิบสองถึงหกสิบ คนในคนฉีด หนึ่ง ล้านคน แต่ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มีโอกาสที่ติดเชื้อโควิดแล้วจะเกิดอาการรุนแรง และเกิดอาการเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนั้นได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ คนในคนที่เป็นไวรัสโควิด สิบเก้า หนึ่ง ล้านคนครับ ดังนั้นยังไงก็ตามการฉีดวัคซีนก็ยังมีความคุ้มมากกว่าการที่เราไม่ฉีดและปล่อยไว้แล้วเกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และพบกันคราวหน้ากับ Beauty Talk Channel อย่าลืมฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามด้วยครับ